ออกไหม เอ๊ะเห็นไหมโอ้โห แถม บอกเลยว่า ของจริงเนี่ยมันหลังจากนี้ นะ อะไรอะไรจะออกก่อนนะ ระหว่างซิกมากับอาวุธ เฮ้ยมาแล้ว กลางมาก่อนเลยครับพี่น้อง แถมไหมไม่แถมนะ ขึ้นมาไกลเกินวะ เบิ้ลได้ไหมขอได้เบิ้ลได้ไหมห้ามซ้ำนะ เพิ่งพูดไปเลย มันคนละเบิ้ลหรือเปล่า คือหมายถึงว่าเออออกสอง เอาว่า เฮ้ยได้อยู่ ขึ้นล่าง ออกก่อนนะเหลือ ล่างมา หก ถือว่าไม่หลุดหลุดหลุดอันหนึ่งเหลืออาวุธ เฮ้ย นี่ขับได้แล้วเหรอ เดี๋ยวจะซ้ำปะโอ้โหกลางนี่ ออกบ่อยนะเราอะ เฮ้ย ไหนอาวุธวะเตอะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ สี่ หน้านี้ แต่มีหมดแล้วไง อาวุธอยู่ไหนอ่ะ ฮัลโหล อาวุธ ที่เป็นบน ถ้าออกอาวุธสามอันนี้คือแบบ โอ้โห เอาเรื่อง บอกเลย เฮ้ยอ๋อฟ้าเนี่ย เฮ้ย พอละมั้ง พอแล้ว อาวุธอยู่ไหน เฮ้ยฮัลโหล อ่ะอ่ะอ่ะ ผมทีละหนึ่งดีกว่าไม่ได้อะไรวะเนี่ย ว่าจะออกนะพี่เนาะ อ่ะตายตายตายเอาเหี้ย เรียบร้อย <laughs> ไอ้สิบ ขอเบิ้ลได้ไหม ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่สติ๊กมามันคงไม่เบิ้ลให้หรอกมั้ง เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยว เอาตีเท่าไหร่วะ ออกเลยไหมสิบโลเลย ยังอีกเหรอ ทำไมไม่เปลี่ยนสติ๊กมาเป็นอาวุธวะโอ้โหไม่งั้นก็กัดสามไปแล้ว โอ้โหเฮ้ย ยี่สิบโลออก เลยครับ เบิ้ลไหมเบิ้ลไหมโอ้โห โอ้โหวันนี้เป็นวันของเรา จริงๆ เอาว่า